เคยแต่โดนตบ เมื่อไหร่จะได้จูบ พูดอะไรวะ
ในแกรมมี่นะนี่มันอยู่ในแกรมมี่นะ
เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะจ๊ะ
มึงกูเจอผมงอกมึงอะ
ถอนปะไม่เอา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 เดี๋ยวมันงอกกว่าเดิม
หรอ จริงเหรอ
ไม่จริงกูถอนทุกอันเลย
ไม่เอาไม่ถอน ไม่เอากลัว
มึงไปเอาความเชื่อนี้มาจากไหนวะก้อย
ใช่นั่นดิ
คิดเองเหรอ
เพื่อนเครียดเหรอ
อีบ้ามันไม่จริงก้อยเหรอ
กูไม่ได้ถ่ายรูปนะ
เออถ่ายวิดีโอเหรอ เสือเลยอ่ะเขินอะ